ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดล่าสุดของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ XEC ลูกหลานของโอมิครอนล่าสุดนะครับฝากบอกต่อแจ้งเตือนเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับไม่ใช่ตื่นตระหนกแต่ต้องรู้ความจริงครับเพื่อนำไปสู่การป้องกันแล้วก็ระมัดระวังตนเองนะครับตอนนี้การระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นมานะครับ ยังเป็นกราฟขาขึ้นนะอย่างต่อเนื่องนะครับจะบอกว่าโอ้ช่างมันเถอะอย่าไปใส่ใจนู่นนี่นั่นไม่ได้แล้วครับ ผมย้ำนะว่าตอนสัปดาห์แรกๆหลังสงกรานต์เนี่ยสักประมาณ10,000แล้วก็ขึ้นมาเป็น 20,000 30,000 40,000 50,000 ล่าสุดสัปดาห์เดียวนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ตัวเลขนี้แหละครับ จากกรมควบคุมโรคนะวันนี้มารายงานเนี่ยกลัวไม่เชื่อกันเดี๋ยวหาว่ายุคนเนี่ยนำเสนอข่าวได้อีกนะ อันนี้จากกรมควบคุมโรคนะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อในระบบนะ ก็คือคนที่ไปรายงานต่อระบบสาธารณสุขนะ 72,500 คน และไอ้ที่ไม่รายงานอีกอ่ะหมายถึงว่าไอ้ที่ติดแล้วไม่รู้ตัวติดแล้ว ไม่ไปโรงพยาบาลนะครับ น่าจะเป็นแสน เยอะไหมล่ะเยอะไหมล่ะครับทำให้ยอดสะสมตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันขึ้นไปอยู่ที่ 221,186 คนแล้วนะครับเพราะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะว่า 200,000 เนี่ยแค่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นแสนแล้วครับอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นแสนคือต้นปีเนี่ยมันน้อยจริงครับแต่มันมาเยอะเอาตอนหลังสงกรานต์กับฤดูฝนนี่แหละต้องยอมรับความเป็นจริงแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีผู้เสียชีวิตถึง10คนนะครับไม่น้อยนะครับ นะไม่น้อยนะครับยอดรวมตั้งแต่ต้นปีถึงณปัจจุบันนี้เสียชีวิตไปแล้ว52คนนะครับเกินครึ่ง แทบทั้งหมดนะใช้คำนี้ละกันที่เสียชีวิตเกิดขึ้นหลังสงกรานต์เป็นต้นมาจนถึงเดือนพฤษภาคมใช้ระยะเวลาแค่เพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นเห็นไหมครับมันไม่ได้หมายความว่าโหตั้ง 5-6 เดือนแล้วเพิ่งเสียชีวิตกันเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่นะครับมันหนักเอาหลังสงกรานต์นี่แหละแล้วก็หนักมากๆก็คือ 1-2 สัปดาห์นี้ทั้งฝนตกทั้งเปิดเทอมนะเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่ต้องระวังตัวนี่ไม่ได้หรอกครับนะครับ แล้วดูจำนวนผู้ติดเชื้อนะจะอยู่ที่กรุงเทพเยอะสุดรองลงมาชลบุรีนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็ปทุมธานี พูดง่ายๆก็คือกทมกับปริมณฑลเมื่อก่อนยังเห็นระยองอยู่นะครับแต่ตอนนี้ปทุมธานีเนี่ยขึ้น มาแซงละนะครับส่วนอายุช่วงอายุในส่วนใหญ่เป็นคนทำงานครับ คนทำงานภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับท่านจะเป็นพาหะ นึกออกไหมครับเอาไปติดคนที่บ้านเอาไปติดคนที่อ่อนแอนะครับแล้วคนที่ติดอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับเยอะนะฮะก็คือผู้สูงอายุนะไอ้กราฟสีส้มๆเส้นบนสุด อันนั้นคือผู้สูงอายุเห็นไหมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเพราะนั้นจะเห็นเลยนะฮะตั้งแต่ 18 ถึง 24 พฤษภาคมที่ผ่านมากราฟนี่ขึ้นอย่างนี้เลยจริงๆเป็นแสน นะอันนี้ก็ว่ากันตามตรงเพราะว่า 72,500 คนอยู่ในระบบเท่านั้นเพราะนั้นอย่าประมาทนะครับใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือแล้วก็ฝากแจ้งเตือนบอกต่อข่าวสารเพื่อความระมัดระวังตัวกันด้วยครับ อยากสนับสนุนทีมข่าวยุคลสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook EasyYukhon Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งและเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150 บาทขายมา3ปีถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220 บาท1ชุด220 บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมา2-3 ปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3 ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy